นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ ดีมากครับ ที่นี่เป็นกันเองมาก ทางผู้บริหารเจ้าของที่นี่ก็นิสัยดีครับ เป็นกันเองต้อนรับอย่างดีครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงครับ ตก หัวละ 1,000 บาทต่อท่านต่อคืนนะครับ มีอาหารเช้าให้นะฮะ2 มื้อ มื้อเย็นนี้จัดเต็มครับ มื้อเช้าก็เป็นข้าวต้มกุ้งกับหมู อร่อยครับ ตื่นมาเช้าๆแล้วขับรถไป แถวๆนี้นะฮะ ขับรถเล่นนะครับ นี่นะฮะนี่ฮะ ดูโดยรอบนะครับเหมาะกับครอบครัวมากครับ แนะนำเลยครับที่นี่ เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ